ผ้าใบกรองแดดสำเร็จรูป Coolaroo ดีไซน์กับทุกพื้นที่ได้อย่างลงตัว วันนี้เราจะพาไปชมการติดตั้งผ้าใบกรองแดด Coolaroo ในพื้นที่บริเวณสระว่ายน้ำกันค่ะ
พี่ประสบปัญหาแสงแดดในตอนกลางวันนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่สามารถที่จะลงว่ายน้ำได้ แต่พี่ต้องการความโปร่งสบายให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกด้วยนะคะ
สำหรับการติดตั้งผ้าใบกรองแดดบริเวณสระว่ายน้ำนี้ เราได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ผ้าใบกรองแดด Coolaroo รุ่น Commercial แบรนด์ยอดนิยมจากประเทศออสเตรเลีย โดยสระว่ายน้ำที่จะทำการติดตั้งผ้าใบกรองแดด มีขนาดพื้นที่อยู่ที่9 คูณ 5 เมตร ทำการเจาะยึดผ้าใบกรองแดดทั้งหมด 6 จุดดังนี้ค่ะ ในส่วนของขนาดความสูงของจุดยึดผ้าใบฝั่งกำแพงข้างบ้าน จะสูงที่ 2.50 เมตร ขนาดความสูงของจุดยึดผ้าใบฝั่งผนังบ้านสูง 4-6 เมตร แต่ละจุดไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับการกำหนดระดับ slope ค่ะ
ในส่วนการติดตั้งผ้าใบจะมีอยู่ 4 ขั้นตอนนะครับ 1. เช็คความสูงความยาวของพื้นที่เพื่อที่จะติดตั้ง 2. เจาะยึดอุปกรณ์ติดตั้งอย่างเช่นเสาหรือแป้นห่วงให้เหมาะสม หลังจากติดตั้งเสาเสร็จแล้วเราจะใช้สกรูห่วงตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นสแตนเลสยึดเกี่ยวกับตัวสเก็นเกี่ยวกับตัวโซ่เพื่อปรับตึงผ้าใบนะครับผมคือแป้นห่วงนะครับ แต่ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกัน ใช้ยึดกับตัวผนัง หรือเสาที่เป็นผนังเรียบ 3. ทำการติดตั้งปรับตึงผ้าใบให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง 4. ตรวจสอบความตึงของผ้าใบ และตำแหน่งจุดยึดให้เหมาะสมและแข็งแรง